ฮัลโหลทำไมเอา
ครับ
มีอีกปะจะซื้อเรื่อยๆเลยอ่ะ
มีร้อยแปดสิบอะเอาป่ะ
เอาอีกห้าสิบอันได้ปะห้าหมื่นใช่ปะ
อือฮะ
เลขอะไรน้องเลิฟ
แบลแบลที่บ้านหนึ่งสองสามสอง
เอามาให้นี่ได้ไหมเดี๋ยวโดนลงโดนนู่นโดนนี่
ไม่เมื่อกี้มึงใช้ยาเป็นในนั่นเลยเนาะพี่นึกว่ามีแก๊งเลยเนาะในนั่นอะ
เลขอะไรน้องเลิฟ
หนึ่งสองสามสองพี่
อ่ะมีแถมไหมเอาซื้อขนาดเนี้ยแถมสักสิบขวดได้ไหม
โอ้โหไอสัตว์อลพันพี่มันมันแพ้มันในนั่นและอลพันอะ
โอ้ไอ้เฮียกูไม่กูอยากรู้แค่สิบขวดมึงให้กูได้ไหมสิบขวด
สภาขายพันห้าสภาขายพันห้าคิดแค่นั้นแหละ
โอ้ยเฮียเออเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ
สภาขายพันห้าคิดแค่นั้น
กูอยากรู้แล้วไอ้เฮีย กูอยากรู้อ่ะมึงจะกูกูขอแค่หกสิบขวดเนี่ยได้ไหมอ่ะ
หนึ่งสองสามสอง หนึ่งสองสามสอง
ไอ้เฮีย
สภาเขาขายยังถูก
อ่ะแค่เพิ่มอีกสิบขวดอ่ะกูอยากรู้ว่ามึงจะให้กูได้ไหมแค่นั้นแหละ
ไม่สภาเขาขายถูกนะพี่
เออก็ไม่เป็นไรก็แค่สิบขวดกับมิตรภาพก็มึงก็เลือกเอากูจะได้จำไว้กูจะจำขึ้นใจเลยได้แค่แบบแค่สิบขวดมึงจำคำนี้ไว้เลย กูจำเลยไอ้เหี้ยกูบังอ้อเลยไอ้เหี้ย
ก็หก สิบเจ้าหกสิบขวดใช่ไหมล่ะ เจ้าหกเจ้าหกสิบขวดใช่ไหม
ใช่
ก็ก็หกหมื่น
มีห้าหมื่นขอได้ไหมล่ะ ไอ้เหี้ยดูดูดูเอาแล้วกันไอ้เหี้ยกูอยากดูมันแค่นั้นแหละ
ไปไปเจอบ้านเจอบ้านเจอบ้าน
ไอ้เหี้ย ห่วยไอ้เหี้ยเนาะ ขอซื้อแค่ไม่กี่อันไอ้เหี้ยทำทรงแบบงก
มึงไปจำชื่อคนในแก๊งให้ได้เลยนะไอ้เหี้ยเขือ
เออ
เป็นกี่จะเดือนละ
ครับพี่
ถ้ามึงยังจำไม่ได้อีกกูปรับคนละหมื่นนะ
เย็ดเว้ยจำชื่อไม่ได้กูเปล่านะโดนแน่โดนแน่ ตุ๊กตู้มายังอ่ะ
ไว้พาผู้ชายเข้าบ้าน
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กตู้มายัง
มาแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
ไม่เปล่าพี่นุ่น
ใช่เข้ามาแป๊บเดียว
อ๋อเข้ามาแป๊บเดียว
เลขอะไรเพื่อน โหลเพื่อนเลขอะไร
เลขเก้าศูนย์สามน้องชายพี่ นี่รุ่นใหญ่ไงเรียกของ
อ้าปากดิ
โอ้กูกูดูแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
กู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 
แค่ ไม่ไม่คือมึงจะเอาแค่นี้ใช่ไหมกูจะได้จำไว้ แค่นี้ใช่ไหม
อีกสิบขวดดิ
เอ้ยนี่ไงพี่ตู้มาเนี่ยพี่พี่ตอส
อ้าวน้องชายเป็นไงบ้างหายดีแล้วหรอสวัสดีครับ
ใกล้หายละใกล้หายละ
เป็นไงบ้าง
น้องชายน้องชายพี่
เปิดมาสองสี่
สบายดีสบายดี นี่เป็นไงบ้างเนี่ย
สบายดีครับสบายดีสบายดี
นี่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเหรอ
สองสองสี่
ขอเขาโจรพันหน้าน้อง
อ๋อ
ไอ้เขืออ้าปากดิ
ไอ้ตู้มึงไปให้งานไอ้เขือ
เห็นลิ้นไก่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไปเลยนะ
อมของหรือเปล่าเนี่ย
ให้มันไปจำชื่อเพื่อนมาจำชื่อเพื่อน
เฮ้ย
เร็วเอามาเอามาให้
ไม่ได้อะ
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวจะจำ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 อยู่พี่
พี่เก้าศูนย์สาม
อะไรให้ไปแล้ว
เอ้าขาดอีกเท่าไหร่ขาดเจ็ดอัน
โอ้พี่ผมให้ลดได้ให้ให้พี่ไป
โอ้เบื่อไอ้เหี้ยโคตรเบื่อ
แค่นั้นแค่นั้นหาซื้อที่ไหนได้ถามหน่อย
แค่นั้นแหละกูดูกูดูรู้ละ
มันไม่มีใครได้ละ
มาเปิดดิ
พี่มาลีด่าไอ้ริทหน่อยครับมันงาโดนหญิงหลอก
ตู้ตู้ เป็นไงบ้างตาเป็นไงบ้าง
ดีพี่ดีดีขึ้นเรื่อยๆใกล้หายละ
อะไรนะ
ใกล้หายละ
พี่มาลีด่าไอลิกหน่อยครับมันโง่เนาะโดนหญิงหลอกครับผม
วันก่อนผมมีเรื่องกับกากินังไปผมเอามันมาสี่สิบล้านอะถามคอเขือดิ
ได้หรอ
เขาก็ดูอยู่
คอเขือคอเขือยิ้มยิ้มแฉ่งอะสี่สิบล้านอะ
ดูดูอยู่
<laughs>
ขายการ์ดปะได้ขายการ์ดปะ
ขายดิ สี่สิบล้านอะ แอคเลยอะผมแอคเลยอะ ได้ช็อตอะถูกปะคอเขือ
ใช่ครับพี่
ตามจริงพี่ก็งงนะอันนี้ไม่ได้แบบแบบยุแบบให้ตีกันนะไม่ได้แบบนี้นะบางทีแบบงงสีไง มันสีดำข้างหลังมันก็มีของกากินังเป็นสีดำอะแต่ถ้านอกจากมองเป็นสีทองอะ ล่าสุดเกือบไปเจอโดนใบดิ พี่เกือบโดนใบ
ใช่เหรอทำไมอะ
ไปแทง บี ซี ไงไปไปปล้น บี ซี แต่ไม่รู้ว่าเขามี story อ่ะ
โอ้โห โคตรนักเลงอะ
ไม่ใช่ครับ
โคตรสุดในรุ่นน่ะ
แต่เจอแต่เจออันนี้หลบนะกลัว โอ้ยมึงมึงแบ่งให้กูแค่นี้มึงอย่าแบ่งเลยเขือกูกูเห็นแล้วแบบมันมันดูแบบสมเพชอ่ะเหมือนมึงมึงเหมือนมึงให้เศษกูอ่ะ เหมือนให้ไม่เต็มใจอ่ะให้แค่สามอันอ่ะ
ฟังนะ ฟังนะพี่เขาคนอื่นเขาขายพันสามพันสี่
อืม อือฮึ
แล้วดูน้องเขือขายให้พี่ชายขวดละพัน
ใช่ อรพันธ์
อือฮึ
แต่กูอยากรู้มึงให้กูแค่เศษแค่สามอันก็ไม่เป็นไร ก็ขอบใจไว้ที่ให้ที่
เอาหมดตู้เลยไหมล่ะเอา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 ให้หมดตู้เลยไหม
ไม่เป็นไรกูกูต้องการแค่เท่าไหร่เองมึงให้กูสามให้มันเจ็ดอะเต็มสิบกูมึงให้กูแค่สามอะ กูรู้เลยแค่นั้นแหละ มึงมึงถามคนดูกูคนดูยังบอกเลย
อ่าอ่านั้นนั้นฟังนะแล้วแล้วแค่แคปพี่อ่ะไอ้กับไอ้แค่แคปไม่กี่อันอ่ะให้น้องฟรีไม่ได้
รถมรดกอีกก็ให้เอาไปใช้ถาวร
รถพี่จิม
อ่ะรถพี่จิมมามาสืบทอดให้ใครครับ สืบทอดให้พี่แล้วพี่สืบทอดให้ใคร
แต่แต่แต่งงนะถ้าน้องรักจริงทำไมไม่ได้ขับ ซี แปดได้ขับรถนี้
อุ้ย อ่ะ
งงว่ะงงอันนี้งงอันนี้งงจริง
กับพี่พูดแล้วพี่ให้แล้วก็คือให้เขาเลยไม่คืนคำ
อืมนั่นไงน้องน้องน้องงงอยู่อย่างนี้แหละน้องแค่งงว่าตอนนั้นน้องก็อยู่นะแต่น้องไม่ได้อยู่ในสายตาพี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไง
โอ้โห
โอ้โห
เฮียแม่งพูดโคตรแรง พูดแรงเกินไปเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ได้ว่าอะไรแต่ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่แต่ว่าเนี่ยน้องขับคันเนี้ยเล่น story เล่นแก๊งแต่แต่น้องใช้คันเนี้ย อืม
โอ้โหคนดูกู บอก โอ้
แต่แต่แต่ไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่ไม่ได้ว่าอะไรแต่พอเข้าใจพี่ไงเข้าใจพี่ว่าว่า มันแบบน้องน้องยังอาจจะไม่สำคัญสำคัญแค่บางเวลา อืมน้องก็เข้าใจอย่างนั้น
ก็ดูแล้วกันก็ขอบคุณมากสามอันเว้ยให้พี่เต็มสาม ก่อนก่อนที่จะให้เขาให้อ่ะเราต้องให้เขาก่อนปะ
อ้าวถูกเราต้องให้เขาก่อนดิแล้วแล้วทำไมแล้วเราให้เขาไหมอ่ะ
อ่ะถูก ใช่ ไม่เห็นเองเองไม่เองไม่เคยเห็นทำให้พี่เห็นเลยไงน้องชาย
หรอ หรอน้องน้องอยู่กับพี่มาตั้งแต่ตั้งแต่น้องยืนข้างพี่มาตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายแต่พี่ให้ให้ใครก็ แต่พี่ไม่เคยมองเห็นน้องเป็นคนแรกอยู่แล้วไง
โอ้โหอันนี้ละครเรื่องอะไรเนี่ย
ถูกถูกไปล่ะ
อ่ะพี่ขอเพิ่มเจ็ดอันแค่ถ้ารักพี่ก็หันหลังไปแล้วก็ไปเอามาให้เพิ่มให้พี่เจ็ดอัน
ไม่ถ้าถ้าพี่รักน้องตั้งแต่แรกพี่คงมองเห็นน้องตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ
วาย
ถ้ามึงกล้าให้พี่ตั้งแต่ตอนนี้ อืม
มึงเปิดกระเป๋าทำไมมันไม่มีอะไรเลย
ได้ไหมแค่นั้นแหละ
กับไอยาแค่นั้นอะพี่น้องให้พี่ได้ตลอดอยู่แล้วพี่อยากได้กี่ขวดน้องให้ได้อยู่แล้ว
หรอให้กูแค่สามขวดเนี่ยนะ มึงให้กูแค่แบบเต็มสิบมึงให้กูแค่สาม
อ่ะ อ่ะรู้ไหมทำไมน้องถึงให้น้อยให้ไปถ้าสภาเห็นอ้าวเกมกี่ขวด
ไม่กูใช้ทีละอันสองอัน ถ้าพี่พี่โดนพี่โดนรับรับเองพี่ไม่สาวถึงเองอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้กลัวจะสาวแต่น้องกลัวว่าพี่จะไอ้นั่นไง น้องกลัวว่าพี่จะแบบ ไม่มีเงินอ่ะ กลัวพี่เจ็บ
โคตรรักกูอะ ชอบแชทแบบนี้ เราเรื่องมา
แต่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 ไม่ได้เป็นไรนะไอ้เรื่องรถอะไม่ได้เป็นไร
อืมอืมพี่เข้าใจทุกอย่างอะ
ครับ คือลืมน้องแล้วใช่ไหม
น้องก็เข้าใจทุกอย่างเหมือนกัน
เดี๋ยวหลังรีน้ำบันเทิงเจอกันเลยน้ำตาลน้องเลิฟ
พี่บอกใครดิก็คิดว่าลืมน้องซะแล้ว
ไม่ลืมไม่ลืมเอาไม่ได้เบอร์เมมเบอร์มันหายหมดเลยพี่เข้ามาเบอร์มันหายหมดเลยเดี๋ยวพี่บัน
ใช่ใช่ใช่ทำอะไรอยู่พี่พี่ชายทำอะไรอยู่
คุยคุยกับไอ้น้องชายเฉยๆอะ น้องชายเขือ
โอเคอยู่ไหนกันนะ
อยู่อยู่บ้านไอ้ เอ็น ที อาร์ เนี่ยกำลังจะออกไปเอายาไปเก็บ
อ๋อโอเค
ขอบคุณมากสองหมื่น
หลังเที่ยงคืนใช่ไหมไม่เป็นไรพี่โอ้
ขอบคุณมากเอ็นน้องรักพี่
พี่ให้น้องมาตั้งเยอะแล้ว
เออเขาขอบคุณเว้ยที่แบบ อยู่ข้างพี่ให้พี่เสมอเว้ยบันเทิงขอบคุณมาก
ถ้าถ้าน้องถามแล้วน้องเคยลืมพี่เหรอ
อืม ขอบคุณมากโอเคครับขอบคุณบันเทิงครับ
ไม่เป็นไรช่วยช่วยกันพี่
โอเคครับน้องชายพี่
ก็เหมือนพี่ช่วยผมนั่นแหละ
ครับครับขอบคุณครับ
โอเค โอเคเดี๋ยวหลังเที่ยงคืนน้องไปหาเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนเลยใช่ไหมหรือว่ากี่โมง
เอ้ยตอนนั้นตอนนั้นกูพอยไอไอเบลเว้ยตอนตอนนั้น
โอเคโอเค
ประมาณกี่โมง
กูพอยห้าร้อยเว้ยไอ้เหี้ย
อืม
คนอื่นเขาพอยพันกันหมด <laughs> แต่แต่แต่น้องแชร์สิรักได้พันห้า <laughs> แต่แต่กูแต่กูเติมเองตลอดเลยนะแต่กูมีแค่ห้าร้อยไง
โอเค
เบลขึ้นรถไป
แต่กูมีแค่ห้าร้อยไงแต่แต่พี่ชายใหญ่กูเขาเขาไม่เคยเห็นกูอยู่แล้วไง
ไม่เคยเห็นอะไรครับก่อนจะให้เขาให้อ่ะมึงเคยให้เขาก่อนไหมกูถามมึงแค่คำเดียวเลย
แล้วให้ให้ให้น้องให้พี่กี่บาทแล้วอะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถไอ้เขือ
น้องน้องไม่เคยหวังอะไรจากพี่เลยแต่แต่พี่
ไปขึ้นรถดิ
น้องให้พี่ทุกอย่าง โดนหน่งโดน น้องก็ให้หมด
เฮ้ยคันนี้ของใครอ่ะ
โดยโดยไม่เคยหวังสิ่งตอบแทน
โอ้โหดูแม่งพูดว่ะ
ไอ้ฟิกคือรถฟิกรถใครวะเนี่ย
มึงเชื่อป่ะ มึงเชื่อป่ะถ้ากูไม่ได้เปิดระบบสมาชิกอ่ะ
ร้อย
ไอ้เขือได้หน้าใหญ่แบบแอคเลยอะกอดอกอ่ะ ถ้ากูไม่ได้เปิดระบบสมาชิกนะ กูบอกเลย
โอนเอินโอนโอน donate ไปให้ทีละเป็นพันสองพันน้องไม่เคยหวังอะไรจากพี่อันนี้
โอ้โห โอ้โห เออ
กลับมาดูสิ่งที่น้องได้กลับมาดิ
เออ
แต่แต่นี่กูไม่ได้ว่าใครนะกูไม่ได้ว่าใครนะกูโอนกูโอนทีเป็นพันโอนทีเป็นพันอะ donate อะ
แต่เงินพี่เหลืออยู่เก้าพันนะไอ้เบลเงินพี่เหลือในบัญชีเก้าพันน้อง
เวลากูได้
เออผมมีอยู่
เวเวเวลาเวลา
มึงมีกี่หมื่นอ่ะ
มีหกหมื่น
เวลาเวลากูมีกูพร้อมให้พี่กูเพราะว่ากูรู้ว่ากูมาจากอะไรกูมากูมาได้เพราะใครกูไม่เคยลืมคุณกูให้ตลอดถ้ากูมี กู donate ไปให้ตลอดเพราะกูไม่เคยลืมไงว่ากูมาจากอะไร
อุ้ย
กูมาได้เพราะใคร
อุ้ย ได้ช็อตกอดอกเลยอ่ะไอ้เฮียได้ได้ช็อตอ่ะได้ช็อต TikTok อ่ะได้ช็อตลงกลุ่มกูบอกเลยใครไปโพสในกลุ่มกูอ่ะต้องมีเรื่องแหละไอ้เฮีย กูบอกเลยมันได้ช็อต TikTok แล้วได้ช็อตในกลุ่มด้วยตอนเนี้ยกูบอกเลยกูกูพยายามปิดเสียงอยู่อ่ะตอนเนี้ยกูออกมาข้างนอกอ่ะ ไอ้เฮียกูกูไม่กล้าเข้าไปแม่งลำกูอ่ะ ได้ใจจัดอ่ะ อ่าว่าไงน้องต่อเลย ไม่ก็
ไม่ไม่เลยผมแค่พูดแค่นั้นผมแค่พูดแค่นั้นผมไม่ได้ผมไม่ผมไม่ได้คิดอะไรเลยผมผมแค่พูดแค่นั้น
มึงอยากได้รถเหรอมึงอยากได้ซีแปดใช่ไหม
ไม่ผมผมไม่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 ได้อยากได้รถผมแค่บอกเฉยๆว่าตอนผมพี่อาจจะลืมผมไง ในสายตาพี่ผมแบบผมไม่ไม่พี่ไม่ได้มองผมอยู่แล้วไง พี่พี่อาจจะมองผมแค่แบบตอนที่แบบพี่ต้องการแบบยาอะไรเงี้ยพี่ก็จะเห็นผมละ แต่ว่าตอนอื่นพี่ไม่ได้เห็นผมไง
โอ้ โหโดนสวน แต่พี่ก็รักมึงเหมือนน้องชายแหละ จริงๆ
ผมรู้ผมรู้
อีกสักเจ็ดขวดได้ไหม
น้องชายอ่ะ เพราะว่ามันก็น้องชายหมดทุกคนอ่ะ แต่มันอาจจะลืมไปนะว่าแบบใครที่อยู่ข้างพี่มาตั้งแต่ เอ็ม ดี วันแรกอ่ะที่ sunday อ่ะ พี่อาจจะลืมตรงนี้ไป
อืม
วันที่เราใส่ชุดตรุษจีนกันอ่ะแล้วเราขับรถอีป๊อปไปเล่น story อ่ะ
โอ้โห
แต่
โอ้โห
พี่นะแต่ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่นะ คนที่อยู่ข้างพี่มาตั้งแต่แรกอ่ะกอดทุกคนอ่ะ
พูดแบบเถียงไม่ได้สักคำ
แต่แต่ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ
หลังเที่ยงคืนมาเจอกันเลยน้ำตาลด้วยน้อง
ครับพี่
ว่างไหมเนี่ยหรือว่าต้องแบบ
ผมผมว่างอยู่แล้วเพื่อพี่อ่ะเพียงแค่พี่พูดอ่ะผมพร้อม
เป็นวันงาน
พี่ตั้งโคราชพี่ไปให้ไปผมไปผมก็พร้อมไปกับพี่พัทยาผมก็พร้อมไปกับพี่ทุกที่ที่ถ้าพี่เอ่ยปากชวน
อือ อือ มันเอากูสุดจังวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูต้องเอาหูออกมาข้างนอกอ่ะ ไอ้เหี้ยดูแม่งพูดว่ะ โอ้โห โอ้โห เอาแบบกูยิ่งแง่งแง่งอ่ะไอ้เหี้ย มันมาก่อนไอ้สายฟ้าอีกอะเนี่ย เก็บกดมานานมันเก็บกดอะไรอ่ะขนาดนั้นอ่ะ โอเคพี่ก็รู้ว่าเองรักพี่ไงน้องชายสู้ๆเว้ยทำงาน
ผมรักพี่ผมผมรักพี่อยู่แล้วเพราะว่าพี่เป็นคนให้ทุกอย่างกับผมไง แต่ผมก็อยากให้พี่แบบไอ้นั่นแบบมองผมบ้าง
ไม่พี่ก็มองเองแบบห่างๆแบบห่วงๆไงพี่ทำอะไรไม่ได้ไงก็ได้แค่มองน้องไง เห็นน้องได้ดีเออพี่ก็แบบ
อืมแล้วเพราะว่าผมผมอยู่ข้างพี่ตลอดผมไม่เคยทิ้งพี่ไปไหน แม้ในวันที่ที่พี่ทิ้งผมไปผมก็ยังอยู่ข้างพี่
พี่ หล่อทิ้งไปไหนวะ
มันไม่ได้ทิ้งไปไหนหรอกผมก็พูดไปงั้นแหละ
อืมขอบใจมากสำหรับยาสามชิ้นไว้น้องขอบคุณมากเลยขอบคุณมากจริงสามชิ้นมันทำให้พี่ซึ้งได้ขนาดนี้ เต็มสิบได้แค่สาม
เพราะว่าผมแบบคิดจะบิน
<laughs> โคตรรักพี่เลย
เพราะว่าผมจะบินแล้วผมไม่เคยลืมดินที่ผมเดินมาไงว่าใครมันให้ผมมาจนถึงทุกวันนี้ไง แต่แต่ว่าถ้าถ้าพี่อยากได้ยาเดี๋ยวผมไปเอาให้ก็ได้มันจะได้จบจบ
TikTok เย้เอา TikTok เอาทุกอย่างอีเหี้ยต้องมีอ่ะ เดี๋ยวกูไปเปิด TikTok ดูนะเดี๋ยวหลังรีกูไปเปิด TikTok ดูมันจะมีช็อตไหม ไอ้เหี้ยช่องไหนทำอ่ะเกิดอ่ะกูอยากรู้อ่ะช่องไหนเป็นคนทำอ่ะ กูอยากรู้อ่ะหล่อจัดจัดไอ้เหี้ย มันเอากูสัตว์เลย ไอ้เหี้ย เอาแบบกูไปไม่เป็นอ่ะเอากูงอมอ่ะ ไอ้เหี้ย
เลขอะไรพี่
อ่า เก้าศูนย์สามครับน้องเลิฟ มันจะมีน้องน้องรัก
นะ ยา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 สิบขวดแค่เนี้ยผมผมแค่จะดูว่าผมแบบมีค่ากับพี่แค่ยาแค่นี้หรือเปล่า พี่เอาไปเถอะ
เอง เองมีค่าเองเห็นที่พี่ใส่สร้อยปะ
พี่เอาไปเถอะผม พี่พี่เอาไปเถอะผมผมยาแค่เจ็ดขวดมันไม่ได้แบบ หนักหนาสำหรับผมขนาดนั้นหรอกผมให้ผมให้พี่ได้ตลอดอยู่แล้วผมให้พี่ได้
เองเห็นสร้อยที่พี่ใส่ปะความหมายอะสร้อยที่พี่ใส่อะรูปอะไรอะ เองเห็นผีเสื้อบ้านแล้วเองเห็นที่พวกหิ่งห้อยป่ะเนี่ย มันคือตัวแทนของน้องๆทุกคน ที่รักทุกคนอะ <laughs>
ไม่คือพี่พูดไปเรื่อยอะเอาจริงๆ
เอาจริงๆ
แต่แต่แต่สิบแต่สิบขวดนั้นผมให้พี่ผมถ้าเพราะว่าผมมีค่าแค่สิบขวดนั้นพี่ก็เอาไปเถอะ แต่ว่าแต่ว่าผมให้พี่ได้ทุกอย่างอยู่แล้วพี่พี่จะเอาหมดตู้ผมเลยปะล่ะ
ไม่ <laughs> เพื่อเอา TikTok โอ้โหแม่งเอากูไปไม่เป็นอ่ะไอ้เหี้ย มึงดูมันพูดว่ะไอ้เหี้ยแล้วพูดต่อหน้าคนสามพันเก้ากว่าคนอ่ะไอ้เหี้ยมึงเอาหล่อไปเลยอ่ะไอ้เหี้ย เว้ย ไอ้เหี้ยกูอายจัดเลยมันเอากูอายจัดเลย
เพราะว่าผมแบบพี่ให้ผมมาเยอะแล้วไงผมแบบจะได้ให้พี่บ้างไงมันจะได้แบบไอ้นั่นไง
ถ้าเองต้องการเงินเองต้องการอะไรพี่มีให้ หาเอาง่ายหาให้เองได้อ่ะโดยเองไม่ต้องขอไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เองต้องการ
ผมไม่ได้ต้องการเงินผมผมแค่ต้องการแบบมีพี่อยู่ข้างๆผมไม่ได้ต้องการเงินเลยจากพี่อะ
ไว้หนวดเหมือนหมูป่าคลั่งเลยต๊ะพี่ชายใหญ่
เพราะว่าพี่ให้ผมมามากแล้วไง
ครับผมไว้ไว้ไซส์จิบครับ อะไรนะน้องเลิฟ
พี่ให้ผมมามากแล้วผมไม่ได้ต้องการหรอกผมหาเองได้เงินอะ
ขายยาเก่งนี่ได้ข่าว
เงินเงินเงินมันไม่ได้แบบเครื่องมือตัดสินแบบระหว่างผมกับพี่อยู่แล้วไงผมหาเองได้ผมไม่ได้ต้องการจากพี่หรอก
เฮียมันเอาช็อต TikTok เอฟ ซี พี่เขือ เอ็น ดี อาร์ เย็ดแม่ กูจะร้องเลยว่ะไอ้เฮียเอ้ย เพลงนี้เลยแล้วกัน <sighs> เจอกันน้องอย่าให้พี่ดูแย่ไปกว่านี้เลยขอบคุณมากทุกอย่างน้อง
ขอบคุณเหมือนกันครับพี่ทุกอย่าง
จะร้องแล้วว่ะไอ้เฮีย
การรักเพื่อนสำหรับกู ไม่ใช่ต้องตามใจเพื่อนเสมอไป
ไอ้เฮียเอ้ยเอาซักกูซึ้งเลยเอาซักกูซึ้งมาในพระธรรมเลย
แต่ พี่
แม่งได้ใจคนดูจัดอะ เจ็บทุกดอกอะ